กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านเนาะพบเพาะกับสองน้องอาเนยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องอาเนยก็สิมาแกะบักขามคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ย แกอยู่บ้านเฮาเองเนาะเฮาบ่ได้เมื่อบ้านแม่น้องยาแม่น้องอาเนยเนาะ แกอยู่เฮือนแม่น้องอาเนยแหละพี่น้อง แกะบักขามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสือเศร้าหัวแตก สบายดีพี่น้อง แกบักขาม โอ้ย ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยบักขามกันคืนเอาในเฮือนนี่แหละพี่น้องนะวังพอเนยขึ้นนี่แหละเนาะยังแกบ่เบิด กลางคืนก็แกอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังบ่แล้วแต่มื้อละน้อยสองน้อยเนาะ เอาก็แกไปพร้อมแล้วก็ถึงเวลาก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ช่างกินพี่น้องเอ้ย จังน้อยเฮาก็สิพานึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละนี่ แต่ก็ไอ หากินยาอยู่พี่น้องเอ้ย เศร้าน้ำมูกออกก็เป็นไออีกเลย อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง จังหน่อยก็แบบว่าคือฝนตกแล้วก็ น้ำหมอกตกเนาะอากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย กินน้ำที่ร้อยกินน้ำ ไอ้น่ะกินน้ำนั่นกินน้ำ เราแต่เพิ่นไอบอกให้เพิ่นกินน้ำพี่น้อง บางทีคันคอได้ไอบ่เซาเนาะ เสียงดังๆอ่ะเสียงเขาเจ้าสีเขาพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนพู้ เฮือนคนละภาคทางกันนี่แหละเนาะ พวกสีน้อยเขาเจ้าสีเขา ก็เลยสิเสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอน้องอาเนยก็มานอนอยู่พูน มานอนก้นมันเนาะ 4 คืนเลยพี่น้องหามาแรงนี่แหละ เป็นเมื่อก็ได้ เมื่อเช้านี้แม่น้องอาเนยโทรไป เพิ่นน่ะนะ เพิ่นไปเยี่ยงกับปอมพี่น้อง เยี่ยงกับปอมเมื่อคืนเพิ่นว่าได้เพิ่นว่า เมื่อคืนเพิ่นได้อัน ได้30ปลาย40พู้นแหละเมื่อคืนเพิ่นว่า มื้อก่อนได้20ปลายเพิ่นว่าเนาะกระปอม แม่น้องอาเนยว่ามาแลงสิว่าเอากระปอมมาหมกกินพี่น้อง <laughs> สิพาสาวหัวแตกมาเอากระปอมเนาะมาเอาแล้วก็มาดอกบ่ได้นอนดอกพี่น้อง เอาเมื่อตอนค่ำเราก็กลับมาเนาะ มาเอากระปอมมาหมกสู่แม่ใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้นกินเนาะ แม่ใหญ่จื้นก็ยังบ่ได้มาพี่น้อง เพิ่นไปทำบุญนั่นแหละ ไปจำศีลทำบุญอยู่พู้น ทั้งอันนครพระเพ็งพู้นพี่น้องแขวงจำปาสักพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ปากเซพู้นแหละจำปาสักพู้นพี่น้อง ต่อเขตกับไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไทยลาวเนาะต่อกันพู้นแหละ เพิ่นไปกับน้องกิกกี้พี่น้องไปเมื่อวานนอนได้คืนหนึ่งแล้วเด้นี่สองมื้อแลงแล้วนี่ บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องไปนำรถเขาเจ้า เขาเจ้าชวนไปเนาะเพิ่นก็เลยไปนำเขา ไปนำรถบ้านห้วยม่วงพู้นพี่น้อง จังว่า อยู่เรือนก็สิ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันนอกมันนาเฮาก็สิแก้ประคอประคามไปนี่แหละอยู่ <coughs> ไปเลยพี่น้อง <coughs> อยู่ไปตามธรรมชาติบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็น้องยอดมาแกะซอยเนาะก็ได้คู่หนึ่งเนาะ คือคู่หนึ่งคู่บักใหญ่หนึ่ง น้องยอดมาแกะซอยเมื่อวานมื้อนี้เพิ่นว่าสิมาอยู่หักก็ยังบ่ได้มา <laughs> แม่น้องเนยมาเล่นเด้อบ่มีเวียกก็มาเล่นว่ะ เพิ่นพาน้องเพิ่นมาเล่นเมื่อวานนี่เนาะ เฮ็ดไปแหละพี่น้องเอ้ยมันนอกมันนาเฮาเนาะอยู่ไปเฮ็ดไป แกะประคามขาย เนาะไผโทรมาเนาะพอน้องอาเนยบ่จัก โอ้แม่ใหญ่จื้นโทรมาพี่น้อง แม่ใหญ่จื้นโทรมา ฮัลโหล ฮัลโหล แม่ มาละบ่ สิไปปักซองแดนหนาวพู ปลาตัวมื้อแล้วสิได้มาบัดนี้ มื้อคืนนี่ไปพักอยู่ไสค่ะไปนอนอยู่ไส ไปนอนอยู่ขอนแก่น อ๋อสิไปปักซองแดนหนาวไปจำศีลอีกนะบ่ อ๋อ เออ เฮาเมื่อก็ได้บ่แม่ เออเดี๋ยวจะเอาบักแตงเมื่อ อืม อืม โอ้แม่ใหญ่จื้นสิไปเที่ยวปักซองแดนหนาวอีกแหละ กับน้องกิกิ อืม เพิ่นไปนอนอยู่ขอนแก่นพี่น้องเมื่อคืนนี่แม่จื้นโทรมา ขอนแก่นก็อยู่ลาวหั่นแหละพี่น้องทางปากเซเนาะมีบ้านเอิ้นว่าขอนแก่นเนาะ ตอนนี้ก็สิไปปักซองแดนหนาวปักซองแดนหนาวคืออยู่ทางปากเซพุ่นแหละพี่น้อง มีปากซองแดนหนาวเนาะเพิ่นสิไป เดี๋ยวเขาสิพาเพิ่นไปหั่นแหละพี่น้อง บ่ฮู้มื้อมาว่าซั่นโอ้ หลายคืนเติบบ่จักนี่ อืม เพิ่นไปจำศีลน่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าพาไปก็ไปนำเขาเจ้าแหล้วเนาะไปไสก็ได้ของเฮาก็บ่เคยไปเคยมาเนาะ มันไกล เจ้าพามาก็ไปเจ้าพามาก็มา ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มะขามยังสองสอบเนาะ สองสอบครึ่งพุ่นแหละพี่น้อง ยังแกะบ่ทันเบิด มีหมากแห้งหมากบ่แห้งนำบ่ แกะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ใครก็อยู่ซื่อๆ เนาะ ผู้ใดหม่องขายแม่น้องอาเนยก็แก่ไปบ้านน้องนกเขียนพู้นพี่น้อง หม่องขายก็ได้ มื้อนี้ก็วันที่ 27 แล้วเนาะ ใกล้สิสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ท่านอยู่กรุงเทพฯ นะว่าเนาะ อยากให้สิ้นเดือนไวๆ เด้อ <laughs> กรุงเทพฯ อยากให้สิ้นเดือนไวๆ เด้อ เพราะว่าเงินเดือนเฮาสิออกเด้ อยู่กรุงเทพฯ คันเงินเดือนสิออกอยากให้สิ้นเดือนไวๆ โลด อยู่กรุงเทพฯ น่ะเนาะ คือเฮาบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นเนี่ย โอ้ย จะแม่นมันสิ้นเดือนไวแท้ๆ เฮาว่า เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเปลี่ยนไปแวบๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง